สวัสดีครับ Agate Optical ครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะพูดเรื่องของ VA หรือ Visual Acuity นะ มันเป็นมาตรที่เอาไว้ เช็ค หรือ เอาไว้ไปเป็นตัวเปรียบเทียบกับคนปกติ หรือความสามารถในการมองเห็นของคนแต่ละคนนั่นเอง โดย Visual Acuity นั้นมันเขียนได้หลายแบบนะ เขียนเป็นเมตรก็ได้ ถ้าเขียนเป็นเมตรขนาดไกลสุดก็เป็น หก เมตร ถ้าเป็นฟุตมันก็จะเป็น ยี่สิบ ฟุตเนาะ หรืออาจจะเป็นหน่วยของฟุตหารฟุต หรือเมตรหารเมตรก็จะเป็นหน่วยทศนิยม ซึ่งที่ผมใช้อยู่เนี่ยโปรเจคเตอร์มันจะเป็นหน่วยทศนิยมเนาะ ซึ่งก็คือการหารของค่าสองค่านั่นเอง Visual Acuity เนี่ยใช้ในการบ่งบอกว่าคนคนนั้นเนี่ย เห็นชัดที่แถวแถวไหน เพราะว่า ร้านแว่นตาบางร้านเนี่ย เขามีระยะห้องวัดตาที่แตกต่างกัน บางคนใช้ สาม เมตร บางคนใช้ หก เมตร ก็จะทำให้ ชาร์ตแต่ละชาร์ตเนี่ยเขาก็จะมีแตกต่างกันไปด้วยนะ แล้วเวลาคนพูดว่าเออเขาสายตาสั้นเท่านี้นะ มีเอียงเท่านี้นะ องศาเท่านี้นะ มันไม่พอครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาเห็นได้แถวไหน สมมติว่าสายตาเท่านี้นะ เอียงเท่านี้นะ เขาเห็นได้แถวล่างสุดเลย ซึ่งแถวล่างสุดของชาร์ตแต่ละชาร์ตที่เราใช้ในร้านค้าแต่ละร้าน บางทีก็ไม่เหมือนกันด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราเลยใช้ชาร์ตที่มี การเขียน วี เอ กำกับ เพื่อที่จะระบุว่า อ๋อ เขาอ่านได้แถวไหนนะ แถวที่เขาอ่านได้เล็กสุดคือ ยี่สิบทับยี่สิบ ไหม เพราะว่าชาร์ตบางชาร์ตนั้นมันมี ยี่สิบทับสิบห้า ก็มี ยี่สิบทับสิบ ก็มีด้วยนะ เราก็เลยใช้ วี เอ เนี่ยเพื่อเป็นมาตรวัดและเปรียบเทียบค่าของคนปกติ โดยที่คนปกติจะมี วี เอ ที่ ยี่สิบ ทับยี่สิบ จะถ้าหารมันมาก็เท่ากับหนึ่งหน่วยถูกไหม ถ้าเป็นชาร์ตแบบเมตรก็จะเป็น หก ส่วนหก โดย วี เอ ยี่สิบทับยี่สิบ เนี่ยเท่ากับเขา สายตาเขา perfect ไหม มันไม่ได้ perfect นะครับ มันอยู่ในเกณฑ์ของคนปกติ ถ้าจะให้คะแนนจากตรงนี้ก็สักประมาณ เก้าสิบ คะแนนได้เหมือนกัน เราจะเขียนกำกับไว้ใน บัตรรับงานทุกครั้งนะก็จะมีเขียนว่า Mono วี เอ นะครับ ก็คือ เวลาเขียนบันทึก วี เอ เนี่ยใช้ตาข้างเดียวนะครับ บันทึก วี เอ แต่ละข้างเนาะ แล้ว ถ้าเป็นสองตาเราก็ใช้ โอ ยู การบันทึก วี เอ มีประโยชน์ยังไงครับ เช่น สมมุติว่า มีคนคนหนึ่ง วี เอ ยี่สิบทับยี่สิบ ก็คือเท่าคนปกติเลย ผ่านไป ปีหนึ่ง วี เอ เขาเหลือ ยี่สิบทับสามสิบ ก็คือมันได้แย่กว่าเดิม เขามองได้เล็ก เท่าเดิมไม่ได้ อ่าฮะ แล้วพอเราแก้ค่าสายตา ก็กลับไปได้ วี เอ ยี่สิบ ยี่สิบ เหมือนเดิม อ่า อย่างนี้เราก็จะบอกเขาได้ว่าเขามีสายตาเพิ่มขึ้น แต่บางกรณีเช่นเขา วี เอ ยี่สิบทับยี่สิบ อยู่แล้วนะ ตอนนี้ผ่านมาปีนึงเขาเหลือ วี เอ ทับยี่สิบทับสามสิบ โดยที่ว่าเราแก้ค่าสายตาแล้วนะ เขาก็ยังไม่สามารถเห็นได้แถว ยี่สิบทับยี่สิบ ก็อนุมานได้ว่าเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ระบบการมองเห็น ocular หรือพยาธิสภาพต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยคุณก็ไปหาจากศูนย์ ให้เขาตรวจสอบดูถ้าคุณอยากจะแก้ปัญหานั้น อ่ะ VA มันใช้แบบนั้นได้นั่นเอง และมันยังบอกอะไรหลายอย่างได้ เช่น VA ตาข้างขวา ยี่สิบทับยี่สิบ VA ตาข้างซ้าย ยี่สิบทับสี่สิบ พูดง่ายๆว่ามันต่างกันครึ่งๆ ข้างหนึ่งดีกว่าอีกข้างหนึ่งแย่กว่า หรือภาพการมองเห็นเนี่ยเทียบกับคนปกติคือหายไปครึ่งหนึ่ง ถ้าเคสแบบนี้มันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็น anisometropia หรืออาจจะเป็นตาขี้เกียจก็ได้ การบันทึก VA ก็จะให้ประโยชน์อะไรแบบนี้นั่นเอง และเพื่อที่จะเป็นการพูดคุย แล้วเข้าใจว่าเขาเห็นชัด ได้กี่คะแนน มองเห็นที่แถวไหน แล้วทำให้ช่างแว่นแต่ละ ร้านค้าเนี่ยสามารถที่จะ communication ร่วมกันแล้วเข้าใจกันได้ว่า คนไข้คนนั้นมองเห็นแถวไหนเป็นพิเศษนั่นเอง หรือว่ามองได้สุดที่แถวไหน เพราะฉะนั้น VA มีความสำคัญมากๆครับ อย่าลืมว่าเวลาที่เราวัดสายตาเสร็จบันทึก VA ไว้ทุกครั้งครับ แล้วการแก้ค่าสายตาหรือการพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสายตา มันก็จะง่ายขึ้น แล้วเราก็สามารถบอกให้ลูกค้าเข้าใจได้ด้วยว่า อ๋อ VA ได้เท่านี้นะ คะแนนในการมองเห็นของคุณตีเป็นเท่าไหร่ เท่าคนปกติไหมหรือแย่กว่าปกติ เท่านี้เอง ซึ่งชาร์ตมันก็จะแบ่งเป็นสามแบบเนาะ คุณก็อาจจะเป็น ชาร์ต ป้ายแปดห้านะที่เป็นตัวใหญ่ๆที่คุณเคยเห็นก็ได้ หรืออาจจะเป็น จอ แอล ซี ดี หรือจะเป็นโปรเจคเตอร์ก็ได้นะ แล้วแต่ว่าจะสะดวกใช้แบบไหน เท่านี้เอง